ใส่เนื้ออกไก่ สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าจากออสเตรียยุโรปค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่พ่อบ้านเพิ่นออกไปเฮ็ดงานน้องอเล็กเพิ่นก็ไปโรงเรียน แม่จ๋าก็อยู่คนเดียวค่ะ เช้านี้อาการเป็นหวัดนะคะกะดีขึ้นแล้วเนาะแต่ว่ากะยังบ่ทันได้เต็มร้อยปานใดค่ะพี่น้อง หลังจากที่ทุกคนออกนอกบ้านไปแล้วแม่จ๋ากะเลยลองออกกำลังกายเบิ่งมื้อเช้าผลปรากฏว่าร่างกายยังบ่ทันได้โอเคค่ะบ่ทันเต็มร้อยนะคะแม่จ๋าก็เลยแบบว่าได้แค่ยืดเส้นยืดสายนิดๆหน่อยๆนะคะก็บ่สามารถที่จะออกกำลังกายได้แบบว่าเต็มที่นะคะก็เดี๋ยวรอพักฟื้นอีกจักหน่อยก่อนค่ะพี่น้อง และเช้านี้นะคะแม่จ๋าก็เลยจะมาเฮ็ดชาผลไม้ค่ะ ก็เป็นชาผลไม้ง่าย ๆนะคะใครจะใส่ผักชาผักก็ได้ชาดอกไม้ก็ได้ อันนี้แม่จ๋าจะเฮ็ดเป็นชาผลไม้นะคะ แต่ว่าที่แม่จ๋ากำลังเอาเปลือกออกอันนี้คือบีทรูทนะคะแม่จ๋าซื้อมาใหม่หลายมื้อแล้วล่ะ พอดีเขามีอยู่แม่จ๋าก็เลยเอามาฝานเปลือกออกแบบนี้นะคะ แล้วก็จะหั่นเป็นแว่นๆนะคะ และส่วนหนึ่งจะเอาไปต้มกับน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งจะเอาใส่กาน้ำร้อนนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะเฮ็ดชาผลไม้ดื่มค่ะ โดยส่วนตัวแม่จ๋าบ่ค่อยกินชาที่เป็นชาจากยอดชา ชาเขียวหรือชาที่เป็นชาจริง ๆ โดยตรงนะคะ เพราะว่าแม่จ๋าเป็นคนค่อนข้างที่จะท้องผูกง่ายนะคะ ดังนั้นการกินชาก็เลยแม่จ๋าคิดว่าบ่ค่อยเหมาะกับตัวเองสักเท่าใดนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือชาผลไม้เนี่ยผลไม้เราก็มีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็บางเทื่อคือแม่จ๋าเนี่ยกินผักกินหยังบางเทื่อบ่ย่อย มันอืดท้องนู่นนี่นั่นนะคะ และการที่เอาชาเอาผลไม้อิหยังต่างๆมาเฮ็ดเป็นชาแล้วก็ดื่มแบบเนี้ยก็แม่จ๋าคิดว่าช่วยให้ระบายดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ยิ่งเราเป็นหวัดบ่สำบายนะคะเราก็แม่จ๋าสิต้มใส่กามื้อละกระติกสองกระติกเลยนะคะ แล้วก็ดื่มในระหว่างมื้อจิบไปเรื่อยๆ ในระหว่างที่ต้มบีทรูทแม่จ๋าก็จะมาแกะไข่นะคะ มีไข่กระต่ายอยู่หลายฟองมากๆพ่อบ้านเพิ่นซื้อมาไว้ซื้อมาแล้วก็บ่มีผู้ใดกินค่ะพี่น้อง บ้านนี้บ่ค่อยมีผู้ใดมักไข่ต้มนะคะ ดังนั้นแม่จ๋าก็เลยว่าเออ เดี๋ยวจะเอามาแกะเปลือกออกแล้วก็เดี๋ยวอาจจะเฮ็ดเป็นไข่ลูกเขยอีกค่ะ แต่ว่าเฮ็ดเป็นไข่ลูกเขยน้องอเล็กเพิ่นก็บ่กินป๊าก็ไม่ค่อยกินแม่จ๋าก็จะกินคนเดียวนะคะ แต่ว่าไข่ต้มโดนแล้วอะแม่จ๋าย้านเขาเสียก็เลยจะเอามาเฮ็ดเป็นไข่ลูกเขยไว้ถ้ากินแล้วกันนะคะก็ปอกเปลือกไว้ก่อนจั่งว่ากัน อันนี้คือต้มได้ที่แล้วค่ะ ออกสีสวยแล้วเดี๋ยวแม่จ๋าจะใส่ขิงใส่หยังลงไปค่ะ ในระหว่างที่ชาเนี่ยคือบ่ตายตัวค่ะ มื้อไหนช่วงไหนที่เรามีผักผลไม้อิหยังแม่จ๋าก็จะใส่ลงไป บางเทื่อมีมิ้นท์มี โรสแมรี่หรืออีหยังต่างๆเราก็สามารถใส่ลงไปได้เช่นกัน แล้วแต่ใครชอบอะไรก็ปรับเปลี่ยนเอานะคะ อันนี้คือแม่จ๋ามาแบ่งปันมาแชร์ให้เบิ่งคร่าวๆเนาะว่าแม่จ๋าเฮ็ดชาผลไม้ดื่มประมาณไหนนะคะ มาม่าแกงกะทิ ใส่ ฟักทองให้นะคะ ใส่พริกแกงแดงด้วย ใส่เนื้ออกไก่ สวัสดีครับน้อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เมื่อเช้าเขาบอกว่าเขาขอข้าวไข่เจียวเพิ่นว่า ด้วยความที่พากันแบบว่าบ่ค่อยสำบายแม่จ๋าก็เลยอยากให้เพิ่นกินแบบว่า ฮ้อนๆซุปฮ้อนๆดีกว่านะคะ ที่จะทำไข่เจียวเนาะแม่จ๋าก็เลยแกงกะทิให้เพิ่นค่ะพี่น้อง นี่ใส่ฟักทองมันๆค่ะ เราใส่เนื้ออกไก่ส่วนป๊าป๊าก็กินแกงกะทิ เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เอาข้าว เพราะว่าฟักทองก็เป็นแป้งอยู่แล้วเป็นข้าว แทนข้าวได้เป็นคาร์โบไฮเดรตนะนี่ โอเคอะ ชิมก่อนชิมให้ดูก่อน อร่อยเปล่าโอ้ยค่อยๆ อุ่น
อร่อย
อร่อยมาก โอ
Yeah. And what is this?
้เอากินเยอะๆ เดี๋ยวมาม่ากิน
What is this?
อันนั้นชาผลไม้มาม่าลูก
Mm.
อือหือโอเคโอเค กินไปกินไป วันนี้ไปเล่นอะไรเล่นทิสเทนนิสหรือเปล่า ไปเล่นปิงปองนะวันเนี้ย
Yeah. Yeah.
โอเคอ่ะรีบกินไป วันนี้มีการบ้านเยอะไหม
No.
Sure?
Yeah.
เดี๋ยวมาม่าต้องไปสำรวจก่อนหนูกินอาหารเช้าห่อไปอ่ะหมดไหม หมดไหมอาหารเช้าหนู
Yeah.
โอเค เดี๋ยวไปเช็คกระเป๋าก่อนโกหกหรือเปล่า อือหือ มาค่ะ ทุกคนอิ่มแล้วก็ไปกันหมดแล้วน้องอเล็กกินข้าวหมดสองจาน แกงกะทิฟักทอง นี่นะคะ แกงกะทิฟักทองของน้องอเล็ก กับป้าป๋า เห็นปะใส่อกไก่แล้วก็ ใส่ฟักทองมันๆค่ะพี่น้องนี่นะคะ แต่ว่า แม่จ๋าบ่ได้กินเมนูนี้ <laughs> แม่จ๋ากินเมนูนี้ ต้มยำไก่เหนียว ต้มยำไก่เหนียว นี่กินกับข้าวควินัวผสมข้าวขาว แม่จ๋าต้องค่อยๆกินคนเดียวเพราะว่า ไก่เหนียวสมชื่อค่ะพี่น้องเออ อยากกินแบบแทะค่อยๆแทะค่อยๆแบบกินไปประมาณนี้นะ แม่จ๋าก็เลยเอาเนื้ออกไก่มาแกงกะทิฟักทองให้ป๊าป๊ากับน้องอเล็กเพราะว่าจะให้เพิ่นมาแห่นกระดูกมาแทะกระดูกคือเฮากินนี่คือเพิ่น บ่เอาบ่พากันกินแบบนี้นะคะ ดังนั้นแม่จ๋าก็เลยแบ่งแกงเป็นสองเวอร์ชันค่ะพี่น้อง อันนี้สะดวกพ่อบ้านกับน้องอเล็กส่วนแม่จ๋าก็เดี๋ยวค่อยๆกิน ไก่เหนียวไปค่ะพี่น้อง แม่จ๋าได้มาตัวหนึ่งเกือบ2 โลนะคะ โลหนึ่งประมาณ เขาเจ้าขายเป็นโตเนาะมัน3 ยูโรกว่าน่ะ เออ มันเป็นช่วงที่เขาเจ้าลดราคาอยู่ฝั่งร้านเพนนี่ฝั่งเยอรมนีนะคะ ถูกมาก แต่ว่าถ้าเขาเจ้ามีแบบว่า อยู่ใน ช่องฟิต แข็งโป๊กเลยนะเออ3 ยูโรกว่านะคะ ต่อกิโล <coughs> แต่ที่นี่ถ้าเป็นแบบสดๆเลยที่เขาเจ้าแช่ในตู้เย็นธรรมดานะอันนั้นจะตก6 ยูโรกว่านะคะ แล้วก็แม่จ๋าเคยซื้อมาเบิ่งทั้งสองแบบแล้วเขาก็ไก่อันเดียวกันค่ะไก่เหนียวอันเดียวกันแม่จ๋าก็เลย <coughs> ซื้อแบบ <coughs> แช่แข็งมา <coughs> เพราะว่าซื้อสองโตก็ได้เท่ากับเขาซื้อสดแบบนั้นโตหนึ่ง ราคาถูกกว่ากันครึ่งต่อครึ่งนะคะแม่จ๋าก็เลยซื้อมาสองโตทีนี้เอามาเฮ็ดออกแล้ว <coughs> เหมือนไก่เขากำลังจอไข่กำลังเป็นไข่ค่ะพี่น้องไก่สาวนี่แหละเออ แซ่บดี ไก่เหนียวคล้ายๆไก่บ้านอารมณ์แบบคล้ายๆไก่บ้านบ้านเฮาเลยค่ะ